These were called the dark ages because human beings did terrible things to each other.
ช่วงเวลาเหล่านี้ถูก เรียกว่ายุคมืด เพราะว่ามนุษย์ ทำสิ่งที่เลวร้ายซึ่งกันและกัน เธออยู่ใน ยุคไหนก็จะ
In which yuga you are determines how much etheric body.
กำหนดร่างอีเทอร์ มากเท่านั้น
They're still talking this is Kali Yuga, Kali Yuga, because Krishna said it's Kali Yuga.
คน ต่างพูดกันว่า ตอนนี้คือกาลียุค กาลียุคเพราะพระ กฤษณะบอกว่ามันคือกา ลียุค แต่การจะ
But how we create the next step or how the next generations live
สร้างก้าวต่อไป อย่างไรหรือคน รุ่นถัดไปจะใช้ ชีวิตยังไง นั่น ขึ้นอยู่กับพวกเรา
is determined by us.
ยังมีการพูดกัน
Well, this whole thing is going on, that uh, at least in the news channels, they're still talking this is Kali Yuga, Kali Yuga, because Krishna said it's Kali Yuga.
อยู่ อย่างน้อยก็ในช่องทีวีเขาพูดกันว่า นี่คือกาลียุค เป็นกาลียุค เพราะพระกฤ ษณะบอกว่ามันคือกาลียุค
When?
เมื่อไหร่หรือ ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่
five thousand one hundred twenty-four years ago.
ปี ที่แล้ว
So since then, the cumulative aspect of Kali,
เมื่อรวมจำนวนปีของกาลียุค ซึ่งใช้เวลานานถึง
which lasts
สองพันห้าร้อยเก้าสิบ
for
สองปี
two thousand five hundred ninety-two years, is over.
ได้ผ่านไปแล้วและทวาปรยุคก็ใช้เวลา
And Dwapara is also two thousand five hundred ninety-two years,
สอง พันห้าร้อยเก้าสิบสองปีเช่นกัน ซึ่งรวมแล้วน่าจะจบลงในปี
that will get over sometime in
รวมแล้วน่าจะจบลงในปีคศสองพันแปด
eighty-two.
สิบสอง
That means
นั่นก็หมายถึง
another fifty-eight years, isn't it?
อีกห้าสิบแปด ปี ห้า สิบแปดปี
fifty-eight years,
เกือบหกสิบปี
nearly sixty years. If you live for another sixty years, you'll see Treta.
ถ้าเธอมี ชีวิตอีก หกสิบปี เธอก็จะเห็นเตรตายุค นี่ไม่ได้หมายความ
This doesn't mean on one day it'll become Treta.
ว่าใน วันหนึ่งมันจะกลายเป็นเตรตายุค เมื่อเราพูดว่าฤดูหนาว
See, when we say winter,
มันไม่ได้หมายถึง
it doesn't mean
วันหนึ่งมันกลายเป็นฤดูหนาว
one fine day it's winter. It happens.
มันค่อยๆเปลี่ยน หน้าร้อนก็
Summer, it's not like one day suddenly it became summer, it slowly happens.
ไม่ใช่ว่าในวัน หนึ่งมันจะเป็น หน้าร้อนทันทีทันใด มันเกิดขึ้นอย่าง ช้าๆเช่นกันสิ่งที่เธอเรียก
So what you're calling as yugas
ว่ายุค
is a kind of
มันเป็นเหมือนฤดูที่กินเวลานาน
a larger season, larger
นานกว่าฤดูปกติทั่วไป
scape of seasons. In these seasons, in winter,
ในฤดูทั่วไปฤดูหนาว
trees are one way, animals are another way,
ต้นไม้ก็เป็นแบบ หนึ่งสัตว์ก็เป็นอีกแบบหนึ่งเช่นเดียวกัน
in spring they're another way, in summer they're another way.
ชีวิตบนโลกใบนี้ก็จะแตกต่างกัน ไปตามยุค
Similarly, life on this planet
ที่แตกต่าง เพราะว่ามันคือระบบฤดูกาลที่ยาวนาน
will be different ways in these different yugas because this is a super seasonal system. So Kali is a time when we are furthest
ดัง นั้นกลี ยุคก็คือช่วงเวลาที่เราอยู่ห่างจากวงโคจรรูปวงรีมากที่สุด
end of the elliptical cycle.
และก็เพราะสิ่งนี้มันเลยมีวิธีใน
Because of that, there are many ways to look at it.
การมองหลายแบบสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือ
One important thing is,
ในห้าร่างกายเราหรือร่างกายห้า
see, among the five bodies
ชั้นที่เรา
or the five layers of bodies that we carry,
มีอยู่ โดยเฉพาะเมื่อเรา
particularly with reference to human beings,
พูดถึงการเป็นมนุษย์
the physical body or Annamaya Kosha,
ชั้น กายภาพหรืออ นันตมยโกสะ ชั้นจิตใจ
mental body or Manomaya Kosha, energy body or Pranamaya Kosha,
มโนมยโก สะชั้นพลังงานพรานามยโกสะ
and
และชั้น วิญญาณมยโกสะ
Vijnanamaya Kosha or
หรือชั้นอี
the etheric body.
เทอร์
The question is always about
คำถามที่เรา สนใจเสมอก็คือว่าเรามีอานาม
how much Annamaya Kosha do you have?
ทยโกสะเท่าไหร่ และอานามทยโกสะของเธอมากแค่ไหนหรือมานยม
How dominant is your Annamaya Kosha or how dominant is your Manomaya Kosha
โกสะของเธอ มากแค่ไหน
or how dominant is your etheric
หรือชั้นอีเทอร์วิญญาณมยโก
or Vijnanamaya Kosha?
สะของเธอมากแค่ไหน เธอก็จะดำเนินชีวิตไป
Accordingly, you will
ตามนั้น
So these seasons in some way
ดัง นั้นฤดูกาลเหล่านี้ก็จะส่งผลต่อสิ่งนี้
determine this.
เธอจะเห็นว่าในสี่ฤดูกาลที่เราเห็น
One can see in the four seasons that we see,
ประเทศนี้ใน
a whole…
ช่วงละติจุดที่สิบเอ็ดเธออาจจะเห็นไม่ชัด
in this country, in this at eleven degrees latitude, you may not notice it so much, but it is there,
แต่มันมี อยู่ เพราะว่าพวกเขาได้สังเกต เห็นมัน
only because they noticed it.
รัฐทมิฬนาดูมีมากา
Tamil Nadu has Margazhi Masam and Magha Masam,
ซี่มาซัม และมาก้ามาซัม
you know, I'm sorry, various other…
และหลายที่ทั่วประเทศเลยที่ทุกคนตระหนักถึงเดือนนั้นว่า
Uh, across the country, everybody recognized that month as a
เป็นเดือนที่มีชีวิต
low-spirited
ชีวาน้อยผู้คนก็
month, and so people are doing things to
เลยพยายามทำหลายอย่างเพื่อยกระดับตัว
enhance themselves. But if you go to temperate countries, significantly different between
เองแต่ถ้าเธอไปประเทศ เขตอบอุ่น มันจะแตกต่างกันมากระหว่างฤดูหนาวและฤดูใบไม้
winter situations and spring situations,
ผลิมันแตก
phenomenal difference. You can't believe you're in the same world.
ต่างกันมาก จนเธอแทบไม่เชื่อสายตาตนเองว่ามันคือ
If you go in the winter, like everything, everything looks like
โลกเดียวกัน ถ้า เธอไปตอนฤดูหนาวทุกสิ่งมันดูเหมือนว่าเป็นจุดจบของโลกพอฤดูใบไม้ผลิมาถึงทุกอย่างก็กลับมา
it's the end of the world. Spring comes, boom, everything is back. So,
อย่างน้อยก็
at least
ส่วนหนึ่งในซีก
this part of the hemisphere or the northern half of the hemisphere,
โลกนี้หรือซีก โลกเหนือ ก็จะเป็น แบบนี้
it is like this. It is reverse in the southern hemisphere, but the same things happen.
และมัน กลับกันกับซีกโลกใต้แต่สิ่งเดียวกันก็เกิดขึ้น
So similarly in the super cycle also the same thing happens.
เช่น เดียวกันใน วงจรใหญ่เรื่อง เดียวมันก็เกิดขึ้น
But in terms of human beings, whether your physical body is dominant
แต่ในมนุษย์ ไม่ว่าร่างกายจะ นำหรือจิตใจจะนำ
or mental body is dominant, energetic body is dominant or etheric body is dominant, depends
พลังงาน จะนำหรืออีเทอร์จะ นำขึ้นอยู่กับ วงจรปกติประจำปี
on
ซึ่งจะคล้ายกันใน
where these
ระดับหนึ่ง
regular yearly cycles are also like that to some extent, but the super cycle decides a lot more.
แต่วงจรใหญ่จะ ตัดสินหลายอย่างกว่านั้น เธออยู่ในยุค
In which yuga you are determines how much etheric body.
ไหนก็จะกำหนดชั้นอีเทอร์ ของเธอว่ามีมากเท่าไหร่นี่ไม่ได้
This does not mean it's a determining factor, absolutely.
หมายความว่ามันเป็นตัว กำหนดที่แน่นอน
It is not an absolute, it is an influence.
มันไม่ได้กำหนดอย่างแน่นอน แต่มันคือการส่งผล เธอจะอยู่ใน
You can be in any yuga and be fantastic.
ยุคใดก็ได้และก็อยู่ได้ดี
You can be in any yuga and be a mess.
เธอจะอยู่ใน ยุคใดก็ได้และอยู่อย่างยุ่งเหยิง
This experience of uh, all this is not a question of
การประสบกับสิ่งต่างๆ นี้ไม่ได้ขึ้นอยู่ กับว่าเธอเป็นคน ดีหรือคนเลวหรือ
you being good or bad or you being…
คนอื่นจะบอกว่า เธอเป็นยังไง
Uh, people are going about saying, see, the moment you have prejudice
ในชั่วขณะที่เธอมีอคติกับบาง สิ่ง
about something, somebody becomes a sinner and somebody becomes a saint.
บางคน กลายเป็นคนบาปและ บางคนกลายเป็นนักบุญ มันเกิดขึ้นได้อย่างไร
How does this happen?
ล่ะเพราะเธอกำหนด
You set some values. If somebody cannot live up to that,
คุณค่าบาง อย่างเอาไว้ ถ้าใครที่ขาดคุณค่าอัน นั้นเขาก็กลายเป็นคนบาปถ้าใครมีคุณค่าอันนั้น
they are sinners. If somebody can live up to that,
เขาก็จะเป็นนักบุญ
they are saints. But these values keep changing from geography to geography, age to age, time to time,
แต่ว่า คุณค่าเหล่านี้ ก็เปลี่ยนแปลงไปตาม พื้นที่ ตามอายุ ตามกาลเวลามันเปลี่ยนแปลง ไป
they're changing. That's not the important thing.
นั่นก็ไม่ใช่สิ่งสำคัญ
The important thing is we understand that as we sit here,
สิ่งที่ สำคัญ ก็คือ เรา เข้าใจว่าเรานั่งอยู่ณ ที่นี่เราเป็นในสิ่ง
we are who we are, we are as a consequence of what we are doing within ourselves.
ที่เราเป็น เราเป็นผลสืบเนื่องจากสิ่ง ที่เราทำตัวเองจากภายในตอนนี้คำถามก็คือสิ่งที่
Now the question is only,
เราทำ
is what we are doing within ourselves happening consciously or unconsciously?
ภายในตัวเรา นั้นเกิดขึ้นอย่างมีสติหรือขาดสติ ถ้าเราทำอย่างมีสติ
If we are doing it consciously, the consequence would be the way we want it.
ผลสืบเนื่อง ก็จะเป็นใน แบบที่เราต้องการ
If we are doing it unconsciously, the consequence is random,
ถ้าเราทำมันอย่างขาด สติ ผลสืบเนื่องก็จะเกิดขึ้นแบบ สุ่มและผลสืบเนื่องแบบสุ่ม
and the random consequence may be sometimes very painful, sometimes troublesome to you,
บางครั้งก็เจ็บปวดบางครั้งก็ สร้างปัญหาให้กับเธอและส่งผลกับคนอื่น อย่างมาก
largely to others. Hello?
ฮัลโหล
If you start acting crazy,
ถ้าเธอ ทำอะไรบ้าๆ เธอมี ปัญหาแน่ๆ
you are troubled, of course,
แต่เธอก็อาจได้รับความสนใจ
but you may get extra attention. But others suffer a lot,
แต่คน อื่นๆรอบตัวเธอก็จะเดือด ร้อน
people around you. So, uh,
ดังนั้นในแง่มุมนี้มันไม่ใช่เรื่องที่แน่นอน
these aspects are not absolutes, but this is a general influence.
แต่มัน เป็นการส่งผลกระทบโดยทั่วไป
Well, During the Kali Yuga,
ในช่วง แห่งกลียุคที่ จบลงเมื่อ
which ended two thousand plus years ago,
สองพันกว่าปีก่อน มันถูกเรียกว่ายุคมืดเพราะ
these were called the Dark Ages,
มัน ถูกเรียกว่ายุคมืด
because human beings did terrible things to each other
เพราะว่า มนุษย์ทำสิ่งที่เลวร้ายต่อกัน
and not only did terrible things, they, they did large scale.
และไม่ใช่เพียง แค่ทำสิ่งเลวร้ายเท่านั้น ยัง ทำกันอย่าง
That doesn't mean we did not do
กว้างขวาง นี่ ไม่ได้หมายความว่าเรา
terrible things in Dwapara Yuga, we also did.
ไม่ทำสิ่งเลวร้ายในทวาปร ยุคเราก็ทำมันเช่นกัน
But still,
แ ต่ ว่ามันไม่ใช่
it is not the norm, at least we know it's wrong.
เรื่องปกติ เพราะอย่างน้อยเราก็รู้ว่ามันผิด นั่นคือความต่างกันมาก
That's a big difference. If you're doing something terrible,
ถ้าเธอกำลังทำเรื่องเลว ร้ายอย่าง
at least you know this is not the thing to do.
น้อยเธอก็รู้ว่านี่ไม่ใช่ สิ่งที่ควรทำได้ แต่ถ้าเธอคิดว่ามันถูกแล้ว
You think that's the right thing to do, then uh,
นั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง
it's a different case because there's no room for correction.
เพราะว่ามันไม่มีที่ให้แก้ไขได้ นั่นก็จะกลายเป็นวิธีของโลกด้วยตัวมันเอง
That will become the way of uh, the world itself,
ซึ่งมันก็คือสิ่งที่ เคยเกิด
which is… which is what it was in the past.
ขึ้นมาเมื่อในอดีต
Many, many things that we think is impossible that human beings can do were normally done in the past
หลายสิ่งหลาย อย่างที่เราคิดว่ามัน เป็นไปไม่ได้ที่ มนุษย์สามารถทำได้
and accepted
แต่มันก็ถูกทำใน อดีตแล้วก็ได้รับการยอมรับว่ามันคือสิ่งที่ถูกต้อง
as the right thing to do. So, we are just uh, close to Treta Yuga,
ตอนนี้เรา เข้าใกล้เตรตายุค
we don't have to wait for it.
เราก็ไม่จำเป็นต้องรอ
See, it didn't wait,
เราไม่ต้อง รอนี่ยังไม่เข้า
not yet summer, but already it's making us sweat.
ฤดู ร้อนเลย แต่มันก็ ทำให้เราเหงื่อ
Why don't we also be one step ahead of times?
แตกกันแล้วทำไมเราไม่ก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวล่วงหน้าล่ะ
Hello?
ฮัลโหล คือสิ่งที่สำคัญ
So this is why it's very important.
มากๆ
Whether
ไม่ว่าคนรุ่นก่อนจะสร้าง
the previous generations put the foundation for something or not
รากฐานอะไรไว้ มันก็จะกำหนด ว่า คนรุ่นต่อมาจะสร้างอะไร ไว้มาก
determines how much the next generation will build, isn't it?
แค่ไหนใช่หรือไม่
Hmm? This goes for a house, this goes for a nation,
ก็เหมือนกับการ สร้างบ้านสร้างประเทศ แล้วก็เช่นกัน สำหรับการสร้างการตระหนักรู้ของ
this goes for your consciousness.
เธอคนรุ่นเก่าได้สร้างมัน
How much foundation
ไว้มากขนาดไหน
have people will build will determine
ก็จะกำหนดว่าคนรุ่น ใหม่จะทำมัน
how much the future generations would do.
ต่อ มากขนาดไหน
So this is where we are in terms of time.
เราอยู่ใน ช่วงรอยต่อนี้ เธออาจจะ
You may not see the glorious palace that will be built on top of it,
ไม่ได้เห็นพระ ราชวังที่สง่างาม ที่ถูกสร้างเสร็จ แล้ว แต่อย่างน้อยเธอก็ได้สร้างรากฐาน
but at least you made the foundations and maybe you built a mock room and enjoyed it also, little bit of palace,
และบางที เธออาจจะสร้าง ห้องจำลองแล้วก็สุขไปกับมัน ลิ้มรสพระราชวังเล็กๆ
which we are beginning to in many ways.
ที่เราได้เริ่มสร้างไปแล้วบ้างมีคนจำนวนมากพยายามป่าวประกาศว่า
There are a whole lot of people going on propagating,
มีคนจำนวน
life is getting worse day by day, life is getting worse day by day.
มากพยายาม ป่าวประกาศ ว่าชีวิตเราแย่ลงทุกๆวัน แต่เธอลองดูซิคนเมื่อห้าร้อย
But please
ปีก่อน
how people lived here five hundred years ago, how we are living today.
ใช้ชีวิตยังไง แล้วตอนนี้เราใช้ชีวิตยังไง ไม่ใช่ว่าทุกอย่างดีขึ้นหรอกหรือ
Isn't everything better? Everything, especially ladies.
ทุกสิ่ง โดยเฉพาะผู้หญิง เธอต้องตะโกนบอกว่าใช่นะ
You have to say big yes.
เพราะว่าสำหรับผู้
Because for women on this planet,
หญิงบนโลกใบนี้ ชีวิตไม่ เคยดีเท่า
life has never been this good ever,
นี้มาก่อน ทั้งโลกเลย
all over the world.
So, how we make the next step
ดังนั้นก้าวต่อไปจะถูกสร้างอย่างไร
is in our hands.
ล้วนอยู่ในกำมือของเรา
We are like this because somebody
พวกเราก็เป็นแบบนี้ เพราะว่าบาง คนได้สร้าง
built something fundamental, so we have come to this place.
รากฐานบางอย่างเอาไว้
But how we create the next step
เมื่อ ฤดูกาลกำลัง เปลี่ยนจากฤดูหนาวไปสู่ฤดู ใบไม้ ผลิ
or how the next generations live
เราต้องพร้อมที่จะผลิ บาน ฮัลโหล
is determined by us.
ช่วงเวลาที่เรามีชีวิตอยู่นั้นสำคัญ
So at a time like this,
มาก
when I say at a time like this, when we are moving from one yuga to another,
เพราะ ว่าฉันอาจอยู่ไม่ทันเห็น
when the season is changing
คงไม่ทันเห็น แต่เธอ
from
เด็กและ เยาวชนทั้งหลาย
winter to spring,
จะทันเห็นมัน ว่า
we must be ready to blossom.
เรา กำลังก้าวผ่านจาก
Hello?
ทวาปรยุคไปสู่เตรตายุค
In many ways, the times we are in are very significant because uh, I may not see it, I will not see it, but many of you young people will see it, that we are moving from Dwapara Yuga to Treta Yuga.